ถ้าเราไปกู้เข้ามา เขาหักจากเงินเดือนไม่ใช่หักจากบัญชีนะ
ครับ ใช่ครับหัก
ไม่ใช่ว่าเงินเข้ามาแล้วหักบัญชีออกไป
ไม่ใช่ครับหักเงินเดือนฮะ
เพราะฉะนั้นที่ท่านโฆษกบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเงินไหลเข้า มันก็ไม่ใช่มันก็ต้องไป
ไม่ใช่ฮะ
คุยกับสถาบันการเงินที่หักส่วนนั้นด้วย
ผมอยากให้ท่าน
โดยเฉพาะถ้าคนไหนมีหักต่อเดือนเกิน 50% ของเงินเดือนเต็มอ่ะ
ใช่ใช่ ผมอยากให้ท่านโฆษกไปคุยกับอธิบดีกรมบัญชีกลางให้ดีเพราะที่อธิบดีกรมบัญชีกลางท่านยังบอกเลยว่ามันต้องไปเคลียร์กับบรรดาเจ้าหนี้ด้วย ท่านโฆษกต้องไปเคลียร์ทำไม
เมื่อกี้ผมก็ถามนะ
ท่านยังไม่เข้าใจเพราะท่านเข้าใจ
ท่านบอกว่าเป็นเรื่องขาเข้าอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับเรื่องการจ่ายหนี้
เอาแล้วจะหักคือข้อตกลงคือ สถาบันการเงินเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยเขาตกลงกับส่วนราชการ ไม่ได้ตกลงกับเราแล้วเราเนี่ยยินยอมแต่ไม่ได้ตกลงกับข้าราชการข้าราชการยินยอมแต่ส่วนราชการจะมีหน้าที่หักจากเงินเดือนแต่ถ้าเงินเดือนส่วนหนึ่งเนี่ยมันไปอยู่ในบัญชีของข้าราชการแล้ว จะเหลือเงินให้หักเท่าไหร่ เพราะเขาใช้หักไงหักจากส่วนราชการไง หักจากกรมหักหรือหักจากหน่วยงานเนี่ยผมอยู่โรงเรียนเนี่ยก็หักจากโรงเรียนหักจากเขตพื้นที่หักไปเลยแต่มันไม่เหลือให้หักอ่ะเพราะมันมาอยู่ที่เงินเดือนแล้ว แล้วจะให้ข้าราชการเนี่ยหิ้วเงินไปจ่ายเพิ่มหรือเปล่า เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันหักไม่ได้มันก็เท่ากับผิดสัญญา
ครับ
หักไม่ได้ก็ผิดสัญญาผิดสัญญาทีนี้ถ้าเกิดว่ามันผิดสัญญาแล้ว เกิดเขาจะบัง
แต่ผมเชื่อว่าถ้าจะทำวิธีการนี้จริงๆเนี่ยยังไงรัฐก็ต้องไปเคลียร์ทุกหน่วยให้จบ
ต้องเคลียร์ครับต้องเคลียร์
ก่อนแม้จะไม่ใช่ว่ามาแบบว่าอ้าวพอถึงเวลาจะหักแล้วเงินเดือนมันไม่ไปตรงหมายถึงว่าเงินที่จ่ายเนี่ยมันไม่ตรงตามที่เราตกลงกันไว้ว่าต่อเดือนจะหักออกไปเท่าไหร่
ใช่ใช่ ใช่
เขาก็ต้องไปเคลียร์ปัญหาตรงนั้นให้ได้ก่อนแต่ว่าคำถามใหญ่ที่สุดก็คือการที่จะต้องปรับเปลี่ยนระบบครั้งใหญ่พอสมควรเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องกรมบัญชีกลางนะอย่างหน่วยงานของดร.รัชชัยเช่นสมมติถ้าท่านยังรับราชการอยู่ก็จะเกี่ยวกับฝ่ายบัญชีของโรงเรียนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ฮะ
ประสานขึ้นไปที่กระทรวง
การตั้งเบิก
ที่หน่วยงานต้นสังกัด
การตั้งเบิก
ก็อย่างเช่นกระทรวงศึกษาหรืออะไรแบบนี้แล้วก็ไปที่กรมบัญชีกลางเนี่ย
ครับ
มันคุ้มค่า กับการที่จะช่วยเหลือคนที่ได้2รอบที่ต้องการ และประสิทธิภาพพอวัดผลออกมาเนี่ยมันได้ตามนั้นจริงไหม
นี่คือต้องไปคิด
ประเด็นอยู่ตรงนี้
<laughs> ใช่ครับ
โอเคจริงแหละว่าให้เขาเลือกก็โอเค ไม่ได้ว่ากันบางคนอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องได้ครึ่งเดือนก่อนก็ได้ มันจะเป็นเคสไหนท่านดร.รัชชัยลองจินตนาการภาพว่า เคสแบบไหนที่อาจจะต้องการครึ่งเดือนก่อนแล้วค่อย ปลายเดือน
ก็ เคสที่ขอให้เงินมา <laughs> เขาจะได้ ไปใช้นี่นอกระบบเขาจะได้ไปใช้ตรงนี้ไปใช้ตรงนี้จะได้หายอึดอัดใจ ซึ่งคนเหล่านี้เราก็ต้องดูแลจะดูแลอย่างไหนต้องดูว่าถ้าเกิดทั้งประเทศเนี่ย มีจำนวนสักสมมตินะครับมีจำนวนสัก10,000 คนในขณะที่ข้าราชการมีประมาณ2 ล้านกว่าคน การแก้ทั้งระบบ เพื่อมาเยียวยาคนหมื่นคน ต้องลงทุนจ้างคนมาเพิ่มต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยมันคุ้มค่าไหมหรือมันจะมีวิธีการอื่นใดที่จะดีกว่านี้ในการที่เยียวยาคนหมื่นคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่ก็ต้องพูดนะครับ ผมว่าฟังจากที่ท่านโฆษกท่านได้กรุณาพูดมันไม่เกี่ยวกันนี่มันเงินเข้าอย่างเดียวไม่เกี่ยวเงินออก
นี่ก็ส่วนหนี้ไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวสิฮะก็เพราะว่าอธิบดีกรมบัญชีกลางก็บอกต้องไปเคลียร์กับเจ้าหนี้ ก็เจ้าหนี้เขาหักไม่ได้เขาหักจากบัญชีธนาคารไม่ใช่เขาหักจากส่วนราชการไม่ได้ เพราะครึ่งหนึ่งไปอยู่กับข้าราชการแล้วเข้าบัญชีส่วนตัวข้าราชการแล้ว เจ้าหนี้เนี่ยเขามาไม่ถึงบัญชีส่วนตัวเขาหักได้แต่เฉพาะส่วนราชการและส่วนราชการก็เหลือไม่ถึงครึ่ง ก็ต้องตกลงกันใหม่ว่า ข้าราชการต้องหิ้วเงินไปเพิ่มเติม แล้วส่วนราชการแล้วเจ้าหนี้เขายอมเหรอเขาอยากเขาไว้วางใจเหรอที่จะให้ข้าราชการหิ้วเงินไปเพิ่มเติมให้เขา
หมายถึงไอ้เงินที่เขาได้มาตอนครึ่งเดือน
ใช
ส่มมุติว่าคุณได้มา 20,000 สมมติเงินเดือนคุณ
ใช่
40,000 สมมุตินะ
ใช่ครับ
ครึ่งเดือนคือ
ใช่ครับ
20,000 และอีก 20,000 ตอนปลายเดือนเนี่ยแต่คุณจะต้องถูกหัก 25,000 สมมุติ
ใช่ครับ
คุณก็ต้องเอา
เอา5,000 เนี่ย
5,000 จาก 20,000 ตอนที่ได้มาครึ่งเดือนไปเติมให้เขา
เอา ไปเติมให้กับเจ้าหนี้แล้วเจ้าหนี้เขาจะไว้วางใจหรือว่า
อันนี้ในกรณีที่ไม่ได้ไปเคลียร์กันว่าจะหักทั้งตอนครึ่งเดือนคือทำสัญญาใหม่อะไรก็ว่าไปหักครึ่งเดือนหักปลายเดือนทีนึง แล้ว ข้าราชการท่านนั้นจะมีวินัยเพียงพอที่จะเหลือเงินเอาไว้ไปโปะหนี้ตอนปลายเดือนหรือเปล่า
ผมว่า เราไม่พูดถึงเรื่องวินัยก็ได้ครับผมพูดถึงว่าตัวเจ้าหนี้เนี่ยจะรู้สึก สบายใจไหมที่เฮ้ย
อ๋อจะมั่นใจได้ยังไง
จะมั่นใจได้ไงเพราะว่าแล้วเงินทั้งประเทศมันเท่าไหร่ใช่ไหมครับตัวเจ้าหนี้เองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ คือทุกวันนี้เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะคิดดอกเบี้ย ที่ต่ำกว่าที่ไม่ได้หัก เงินที่กู้สวัสดิการเงินที่กู้แล้วเนี่ยโดยส่วนราชการหักให้เนี่ย ดอกเบี้ยจะถูกกว่านิดหนึ่งถูกกว่ากับกรณีที่เราไปกู้เองข้าราชการไปกู้เองแต่ลักษณะอย่างนี้เนี่ยแล้วเขาลดดอกเบี้ยให้หน่อยหนึ่งแต่ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ไม่เป็นอย่างที่ตกลง
อ๋อ ครับ
เพราะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผมไม่แน่ใจว่าขัดกฎหมายหรือเปล่า ว่า คุณไปละเมิดกับเจ้าหนี้เขาเปล่าเพราะคุณตกลงกับเจ้าหนี้ว่าจะให้หักให้เขา
คือฟังแล้วอะไรมันจะตามมาที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงอีกเยอะ
คือตรงนี้มันแสดงให้เห็นถึงรัฐยังไม่เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ยังเข้าใจว่าทำแค่นี้ได้
เดี๋ยวไว้รอดูสุดท้ายแล้วจะตัดสินใจยังไงจะต้นปีจะให้เลือก2ระบบได้เหมือนเดิมไหม
ครับ
หรือจะถอยไปเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญแรกๆของรัฐบาลนะครับวันนี้ขอบคุณดร.รัชชัยที่มาพูด